รถถังหลักของไทยที่ประจำการอยู่ในปัจจุบันและเป็นกำลังสำคัญ ได้แก่ รถถังหลัก ที แปดสิบสี่ O Plot M และรถถังหลัก วี ที โฟร์ ทั้งสองรุ่นนี้เป็นตัวแทนของเทคโนโลยีรถถังหลักยุคใหม่ ที่มาพร้อมขีดความสามารถที่เหนือกว่า ที ห้าสิบห้า ในทุกๆด้าน ในขณะที่ ที ห้าสิบห้า ของกัมพูชายังคงเป็นรถถังยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่มีข้อจำกัดในด้านเกราะป้องกันที่บางกว่า และไม่สามารถต้านทานอาวุธสมัยใหม่ได้ ระบบควบคุมการยิงที่ต้องอาศัยการคำนวณด้วยมือทำให้การยิงทำได้ยากและขาดความแม่นยำสูง อีกทั้งยังขาดเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับการรบในปัจจุบัน เช่น ระบบมองกลางคืนแบบความร้อน หรือระบบป้องกันภัยเชิงรุก ในขณะที่รถถังหลักของไทยอย่าง ที แปดสิบสี่ O Plot M และรถถังหลัก วี ที โฟร์ มีความเหนือกว่าในทุกมิติ ทั้งอำนาจการยิงที่แม่นยำและรุนแรง การป้องกันตัวที่แข็งแกร่งและครอบคลุม ความคล่องตัวสูงในภูมิประเทศหลากหลายรูปแบบ รวมถึงเทคโนโลยีการสื่อสารทำให้ความห่างชั้นทางเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเป็นปัจจัยสำคัญในการประเมินขีดความสามารถในการรบที่แตกต่างกันอย่างมากในสถานการณ์จริง
เข้าไปดูประวัติรถถังคันนี้ได้ในช่องของเรา หรือกดด้านล่างได้เลยครับ